สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษครับ ผมขับรถอยู่บนถนนเส้น สองสองหนึ่ง ถนนสายศรีสะเกษกันทรลักษ์นะครับ บริเวณนี้ก็เป็นช่วงที่เลยจากอำเภอศรีรัตนะมานะครับ ซึ่งถนนก็สวยงามทีเดียวนะครับ มีดอกไม้สองข้างทางให้ชมนะครับ แล้วก็สวยงามมากๆนะครับ ที่ถนนสายนี้ยังมีตลาดชุมชนนะครับ ซึ่งเป็นตลาด ชุมชนบ้านสะเยาตำบลสะเยาอำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ ผมกำลังขับรถมุ่งหน้าไปทางอำเภอกันทรลักษ์นะครับ ซึ่งก็จะผ่านตลาดนะครับ ตลาดชุมชนบ้านสะเยา เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศของตลาดชุมชนบ้านสะเยานะครับ ไปกันเลยครับ ตรงนี้เป็นอุโมงค์ต้นไม้สวยงามมากๆนะครับ บริเวณนี้ อุโมงค์ต้นไม้อำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษ สวยงามครับอุโมงค์ต้นไม้ สวยงามจริงๆครับอุโมงค์ต้นไม้ ข้างหน้าขวามือนะครับเป็นตลาดชุมชนบ้านสะเยานะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่าน ขี่รถชมตลาดเลยนะครับ จะพาทุกท่านแวะชมตลาด ตลาดชุมชนบ้านสะเยานะครับนี่ครับเริ่มเห็นขายแล้วนะครับ อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านปุนนะครับ นี่ครับโรงเรียนบ้านปุน อ่ะเดี๋ยวผมจะดู นะครับดูข้างหลังดูกระจกแล้วไม่มีรถนะครับ ดูกระจกหลังไม่มีรถข้างหน้าไม่มีรถอ่ะ ก็พาทุกท่านปาดมาแบบนี้ต้องระมัดระวังนะครับถ้าขับแบบผม คือผมดูดีแล้วนะครับดูหลังไม่มีรถ ข้างหน้าไม่มีรถก็เลยเลี้ยวมาได้นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เป็นตลาดชุมชน บ้านสะเยาตำบลสะเยาอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษครับ เป็นตลาดที่ขาย พืชผลทางการเกษตรนะครับ ที่นี่เขาปลูกข้าวโพดกันนะครับนี่เอาข้าวโพดมาลงใหม่ๆเลยใหม่ๆสดๆนะครับข้าวโพด ที่นี่คือตลาดชุมชนบ้านสะเยาตำบลสะเยาอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษครับ พาทุกท่าน ขี่รถชมบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดอยากจะมาชมก็มาได้เลยนะครับถนนเส้นสายศรีสะเกษกันทรลักษ์หรือว่าถนน สองสองหนึ่ง บริเวณของตำบลสะเยาอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษครับ ขายข้าวโพดขายกล้วยขายมันขายฝรั่งนะครับมี พืชผลทางการเกษตรที่ ชาวบ้านปลูกเองแล้วก็นำมาจำหน่ายนะครับ ข้างหน้านะครับ ที่นี่นอกจากจะมีเนี่ยอาหารคน ก็ยังมีอาหารสัตว์เช่นวัวควายนะครับวัวควายหมูก็มีนี่ครับ ต้น หญ้านะครับเป็นหญ้าเนเปียเป็นหญ้าหวานหรือว่าข้าวโพดนะครับนี่ครับ มาลงใหม่ๆเลยนะครับ อยู่ติดๆกับตลาดชุมชนบ้าน สะเยานั่นแหละครับ ขายหญ้ากันเยอะเลยนะครับที่นี่ครับ สิบมัดสิบมัดร้อยนะครับก็แสดงว่ามัดละสิบบาทนะครับ โอ้เยอะครับนี่ครับ บ้านสะเยานะครับ บ้านสะเยาตำบลสะเยาอำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ